สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมช่อง anime พูดไปเรื่อยวันนี้เราจะมาแนะนำ anime เรื่อง Kizetsu Yuusha to Ansatsu Hime นะครับผมหรือแปลอย่างได้ว่าผู้กล้าจอมวูบกับเจ้าหญิงนักฆ่านั่นเองนะครับผมเรื่องนี้นะครับก็จะเป็น anime แนวต่อสู้ผจญภัยผู้กล้า love comedy นั่นเองนะครับผมก็หลากหลายอารมณ์แน่นอน anime นะครับมาใหม่มีเรื่องไหนที่น่าสนใจบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับผมพูดคุยกันได้นะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากว่าเมื่อวานนี้มีติดงานนะครับผมก็เลยมาช้านิดนึงนะครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มเนื้อเรื่องย่อกันดีกว่านะครับผมเปิดมากับสถานที่น่าขนลุกนะครับผมแน่นอนว่ามีปีศาจอยู่ในที่แห่งนี้แน่นอนนะครับผมปีศาจตัวนี้นะครับผมกำลังพูดกับเด็กสาวคนหนึ่งอยู่นะครับซึ่งเด็กสาวคนนี้มีชื่อว่าชิเอลเซบูนะครับผมเป็นลูกของปีศาจตัวนี้นั่นเองนะครับผมทั้งคู่นะครับกำลังพูดเกี่ยวกับต้องกำจัดผู้กล้าที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับผมและชายปริศนาคนนี้นะครับก็คือคนที่จะต้องถูกจัดการนั่นเองหลังจากนั้นนะครับเมื่อได้รับคำสั่งนะครับผมชิเอลก็ออกเดินทางตามหาผู้กล้าคนนี้นะครับผมตัดมาที่ในเมืองของมนุษย์นะครับมีหญิงคนหนึ่งนะครับผมเป็นนักฆ่านะครับชื่อว่าแอนนิโมนีนะครับผมก็ส่วนตัวนะครับผมชอบตัวนี้นะครับเพราะว่าด้วยความที่เท่นะครับผม เธอคนนี้นะครับทำงานที่ถูกจ้างวานเท่านั้นนะครับผมแต่ต้องแลกกับเงินเท่านั้นนะครับงานต่อไปนะครับผมที่ถูกจ้างวานนั่นก็คือจะต้องกำจัดเจ้าหมอนี่นะครับผมซึ่งในรูปภาพนี้เนี่ยมันไม่ได้ปรากฏนะครับผมในในเรื่องนะครับแต่สิ่งที่พีคมากกว่านั้นนะครับผมนั่นก็คือตอนเวลาที่ไปลอบสังหารนะครับผมต้องใส่ชุดคอสเพลย์เป็นนักบวชด้วยนะครับผมก็ส่วนตัวก็ไม่รู้ว่าเพื่ออะไรนะครับผมแต่สุดท้ายนะครับนางก็ทำเพื่อเงินนะครับผมตัดมาที่ร้านแห่งหนึ่งนะครับก็เป็นร้านที่ชอบทารุณผู้ชายก็ จะคิดอะไรกันก็คิดกันไปนะครับผมเธอคนนี้นะครับมีชื่อว่าโกอานะครับผมกำลังหาคนจัดการยากที่แบบว่าให้มาเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับผมหรือว่าหาคนที่แบบเชื่องยากๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็มีลูกน้องเนี่ยก็เลยมาแนะนำว่ามีอยู่คนนึงแล้วภาพมันก็ตัดไปเลยนะครับผมก็ไม่ได้บอกว่าคนไหนใคร ตัดมาที่เมืองอันสงบสุขนะครับผมเรามาฝั่งของผู้กล้าที่มีแต่คนคิดจะจัดการกันดีกว่านะครับผมชายคนนี้นะครับมีชื่อว่าโตโต้นะครับผมเป็นชายที่ชอบจินตนาการว่าแบบมันจะ perfect ทุกอย่างแบบว่าคิดแล้วแบบเออมันจะต้องเป็นอย่างนี้นะแล้วพอทำนะครับผมแต่พอลงมือทำจริงๆก็เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างนะครับผมอย่างเช่นนักผจญภัยนะครับหน้าใหม่ขาดผู้กล้าแล้วโตโต้นะครับก็เข้ามาแล้วก็บอกว่าต้องการผู้กล้าใช่ไหมล่ะผู้กล้าที่แข็งแกร่งแล้วผู้คนนะครับผมเมื่อเห็นโตโต้นะครับผมก็ร้องโฮกันใหญ่เลยนะครับแต่ความเป็นจริงก็คือนักผจญภัยหน้าใหม่เนี่ยที่กำลังขาดผู้กล้าอยู่นะครับเมื่อโตโต้มาขอเข้าร่วมคนอื่นก็กลัวดันวิ่งหนีหายกันไปหมดเลยนะครับผม ดูแล้วก็รู้สึกว่าโตโต้เนี่ยจะเข้าสังคมไม่ค่อยเก่งแต่ฝีมือการต่อสู้นั้นยังไม่สามารถรู้ได้นะครับอย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับผมส่วนผู้คนที่เฮฮารู้จักโตโต้เนี่ยความเป็นจริงนะครับผมเงียบสงบและไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยด้วยซ้ำเพราะทุกอย่างนะครับเป็นเพียงการจินตนาการล้วนๆแบบจริงๆจังๆของโตโต้นั่นเองระหว่างที่สิ้นหวังอยู่นะครับผมจู่ๆก็มีสาวๆนะครับมาเรียกชวนเข้าปาร์ตี้ร่วมกันนะครับผมทำเอาผู้คนแตกตื่นนะครับผมมีสาวๆมาเข้าปาร์ตี้ส่วนโตโต้นะครับก็ตอบรับด้วยความเต็มใจนะครับผมแต่ก็มีบางคนนะครับคัดค้านมาแบบว่าร่วมกับพวกเราดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่โกอานะครับผมก็ออกตัวเข้าหาโตโต้นะครับผมและใกล้ชิดโตโต้มากเกินไปนะครับผมทำเอาโตโต้เนี่ยหน้าแดงจนหมดสติไปเลยนะครับผมซึ่งหน้าแดงเนี่ย หมายถึงว่าหมดสตินะครับผมก็ยืนทื่อหมดสติงั้นเลยนะครับขอบอกก่อนนะครับว่าโตโต้เนี่ยเป็นคนที่อ่อนไหวง่ายแค่สาวๆทำอะไรแบบน่ารักน่ารักแบบจะจุ๊บหรืออะไรก็ตามแบบว่าสัมผัสนิดนึงเนี่ยก็หมดสติหน้าแดงทันทีเลยนะครับผมแต่ถ้าอยากให้เอาแบบเข้าใจง่ายๆนะครับผู้ชายรู้สึกหวั่นไหวกับอะไรก็โตโต้ก็จะเหมือนกันนะครับผมก็จะหมดสติไปเลยนะครับผมหลังจากโตโต้หมดสติไปนะครับผมชิเอลและคนอื่นๆเนี่ยก็เริ่มแผนการเพราะว่ามีเป้าหมายเดียวกันเริ่มจากชิเอลนะครับลักพาตัวโตโต้เป็นเวทมนต์ที่แบบว่าทรงพลังสมกับเป็นลูกราชาปีศาจมากๆนะครับผมชิเอลเนี่ยได้หนีบนหลังคานะครับผมพร้อมกับโตโต้นะครับชิเอลนะครับในตอนนี้กำลังแบบหาพื้นที่แบบกว้างๆเพื่อแบบว่าจัดการกับโตโต้ส่วนอีกสองคนนะครับผมก็วิ่งตามชิเอลแบบมาอย่างไวเลยนะครับผมแบบ วิ่งกันแบบติดๆกันเลยนะครับผมหลังจากที่วิ่งเพื่อแย่งโตโต้กันนะครับผมก็เลยมีการแจกหมัดแจกส้นตีนกันแบบว่าดูเดือดเลือดพล่านกันเลยทีเดียวนะครับผมก็ไปดูกันได้นะครับ ขอข้ามมาที่โกอานะครับผมมาห้ามทั้งคู่นะครับเพื่อไม่ให้ต่อสู้กันนั่นเองแต่ความเป็นจริงนะครับผมนางเนี่ยแอบหยดสารบางอย่างไว้นั่นเองนะครับผมทำเอาแอนิโมนีเนี่ยแล้วก็ชิเอลนะครับขยับตัวไม่ได้นะครับผมทั้งคู่เลยก็ไม่สามารถขยับได้เลยนะครับผมการอัญเชิญเนี่ยที่ถูกขัดจังหวะกับชิเอลนะครับผมทำให้ไม่สามารถควบคุมพลังได้นั่นเองนะครับผมหรือไม่สามารถใช้ได้เต็มที่ก็เลยทำให้ปีศาจปรากฏตัวขึ้นมาหรือก็คือเวทมนต์ที่ใช้เนี่ยมันผิดพลาดหลังจากนั้นนะครับต่างคนต่างขอยาแก้พิษนะครับผมเพื่อให้ให้ขยับตัวได้ก็ต่างคนต่างหนีตายอะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็ไม่ทันการนะครับผมเพราะว่าปีศาจนั้นอยู่ใกล้แบบใกล้มากๆนะครับผมแน่นอนครับว่าสามสาวต้องไม่รอดแน่ๆนะครับแต่จู่ๆนะครับผมโตโต้เนี่ยพุ่งมาแบบว่าพุ่งมาจากไหนไม่รู้นะครับแบบจู่ๆก็มาใส่ปีศาจนะครับผมแต่เพียงหมัดเดียวเท่านั้นนะครับผมคิดถึงไซตามะกันเลยทีเดียวเพียงหมัดเดียวจัดการมังกรปีศาจตัวนี้ไปได้เลยนะครับผมทั้งสามสาวนะครับผมก็ถึงกับหน้าเหวอกันเลยทีเดียวนะครับผมส่วนตัวก็เหวอเหมือนกันนะครับทั้งทั้งที่มันไม่ได้ทำหาอะไรไม่ได้เรื่องแต่ ความสามารถ มันเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นตัวละครลับจริงๆหลังจากนั้นนะครับเมื่อสามสาวนะครับผมตั้งสติกันได้นะครับผมก็เข้าไปหาโตโต้พร้อมกันนะครับผมแล้วก็ทำเป็นชมแกล้งแสดงทำกันต่ออะไรประมาณนี้นะครับผมแต่พอทั้งสามพอไปแตะตัวโตโต้พร้อมกันเท่านั้นเลยครับก็หมดสติไปอีกแล้วครับผมก็เป็นคนที่อ่อนไหวง่ายจริงๆนั่นแหละครับ หลังจากนั้นนะครับแอนนิโมนีนะครับผมก็พูดว่าจัดการเลยดีไหมฆ่าแม่งเลยตรงนี้หรือเปล่าแต่ชิเอลนะครับผมก็ห้ามไว้ด้วยความที่ว่าโตโต้เนี่ยเพิ่งจะช่วยเราเอาไว้นั่นเองหลังจากนั้นนะครับทั้งสามคนก็เลยคิดที่จะเปลี่ยนแผนก็เลยไปหาที่คุยแล้วก็ไปผ่อนคลายอะไรประมาณนี้หลังจากนั้นนะครับเมื่อย้ายสถานที่ใหม่นะครับผมก็จะมีการแนะนำตัวกันเพื่อรู้จักกันรวมถึงเป้าหมายที่ต้องการโตโต้หรือต้องการกำจัดนะครับผมในส่วนของตรงนี้ก็ฝากไปดูกันด้วยนะครับผมก็ขอข้ามมาที่แอนิโมนีนะครับผมก็แยกตัวออกจากกลุ่มโต๊ะนะครับผมด้วยความที่ว่ามองว่าคู่แข่งเนี่ยมันเยอะเกินไปก็เลยมองว่าไปดีกว่าขอแยกตัวอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ความเป็นจริงนะครับผมแอนิโมนีนะครับอยากจะแอบฆ่านะครับผมโดยที่ไม่มีใครเนี่ยตั้งตัวด้วยความที่มีคู่แข่งอยู่ด้วยมันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันเกะกะเวลาจะฆ่าอะไรมันก็เหมือนแบบขวางหรืออะไรอย่างนี้นะครับผม ระหว่างหาเป้าอยู่นะครับผม จู่ๆนะครับไปเจอกับการค้าทาสซึ่งเป็นเด็กน้อยที่น่าสงสารมากๆนะครับผมหลังจากนั้นนะครับแอนนิโมนีเนี่ยก็เลยโยนระเบิดควันเพื่อช่วยเด็กออกมานะครับผมหลังจากช่วยเด็กออกมาสำเร็จนะครับผมก็ให้เงินกับเด็กคนนั้นไปนะครับผมไว้ซื้ออะไรกินหรือใช้ให้คุ้มค่าก่อนที่จะมีการปะทะกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งแน่นอนว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบการค้าแบบว่าค้ามนุษย์ค้าทาสมากๆเลยนะครับผมก็เป็นอะไรที่ใจดีมากๆนะครับผมก็ผมก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าทุกคนอยากจะดูต่อเกี่ยวกับการต่อสู้ต่อจากนี้ที่แบบว่าสุดเมามันสุดเร้าใจต่อจากนี้นะครับผมก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับกับเรื่องนี้นะครับผมก็จบเนื้อเรื่องย่อไว้เพียงเท่านี้นะครับเรื่องนี้นะครับผมก็มีทั้งหมดสิบสองตอนก็ตอนนี้จบแล้วนะครับที่เล่ามาก็ครึ่งตอนแล้วนะครับผมก็ยาวเหมือนกันนะครับผมส่วนมีฉากต่อสู้ต่อสู้เนี่ยก็ข้ามเวลาไปได้บ้างนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยสำหรับผมนะครับโดยรวมก็มีต่อสู้แบบสุดมันด้วยแบบว่าทำให้เราแบบยิ่งชอบเพราะว่าภาพมันก็ไม่ได้แย่นะครับผมกับ กับภาพเนี่ยมันก็รู้สึกว่าสวยแล้วก็ไม่ได้ดูแย่จนเกินไปนะครับผมแน่นอนว่าเปิดมาตอนแรกเนี่ยครบแบบครบทุกอารมณ์จริงๆแน่นอนครับว่าครึ่งตอนหลังเนี่ยมีอะไรที่เซอร์ไพรส์แน่นอนก็ลองไปดูกันนะครับถ้าอยากรู้ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนี้นะครับผมสิ่งที่น่าสนใจสำหรับเรื่องนี้นะครับผมก็อย่างแรกเลยสามสาวนะครับจะสามารถจัดการกับโตโต้ได้หรือไม่หรือจากการที่จะฆ่าเนี่ยกลายเป็นรักหรือเปล่าอันนี้ก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับผมอย่างต่อมานะครับสามสาวสามสไตล์เนี่ยผมอยากรู้ว่าทุกคนเนี่ยชอบแบบไหนก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับแต่ส่วนตัวอย่างที่บอกว่าผมชอบแอนิโมนีนะครับผมและอย่างสุดท้ายนะครับยังไงก็ฝากติดตามกับการผจญภัยของทั้งสี่คนด้วยนะครับก็ จะจบแบบไหนก็ห้ามพลาดกันเด็ดขาดเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมใครชอบกดไลค์ใครไม่ชอบกดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย